ท่อนที่ชอบเป็นพิเศษคือท่อนแรปทุกคนหนูอยากแรปมาก เหมือนเราก็พิสูจน์ตัวเองได้ในระดับหนึ่งที่ได้ถูกเลือกมาติดเซ็มเป็นครั้งที่สองใช่ไหมคะทุกคนแล้วก็ยิ่งดีใจไปกว่านั้นคือเป็นเพลงร้องด้วยเฮ้ยแปลว่าเราก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มของ main vocal ของวงหรือเปล่า แต่ว่าคือเร็วมากคือสมัครได้ตั้งแต่พรุ่งนี้แล้วทุกคน จี อี พอเข้ามาข้างหลังแล้วใช่ไหมคะเขาแจกใบลงสมัครเลยทุกคน
ถ้าเชื่อเธอสุขีนั้น พิมพ์ข้อความส่งเธอวิไป ความรู้สึกรุ่มร้อนในอกที่ตัวฉันมีอาจชอบเธออยู่นะแต่เธอไม่รู้เลย
คือแบบ วันนี้เกิดอะไรขึ้นเยอะมากมาก ลอง Green Flash ให้ฟังหน่อย เร็วเกิน หนูเพิ่งฟังเมื่อกี้เลยระหว่างทางกลับบ้านมาค่ะทุกคน ตอนที่ประกาศใช่ไหมแล้วแบบก่อนที่จะออกไปก็ถามพี่พาวเพราะพี่พาวดูเหมือนรู้จักอะไรเงี้ยพี่พาวก็บอกว่าเป็นเพลงร้อง แล้วพอได้ไปฟังเราก็รู้สึกว่าแบบชอบมากแบบท่อนที่ชอบเป็นพิเศษคือท่อนแรปทุกคนหนูอยากแรปมากหนูอยากเป็นแรปเปอร์อยากได้ท่อนแรปอ่ะสนอยากเป็นแรปเปอร์ทุกคนอยากได้ท่อนแรปอ่ะอยากได้ท่อนของเซอากาซังอ่ะทุกคนคือตอนที่จะประกาศใช่ไหมคะมันแบบเป็นความรู้สึกที่เรียกว่าไงไม่กล้าคาดหวังขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากติดไหมก็อยากติดคือเหมือนก็สงสัยเหมือนกันว่าเออเราจะกลับมาติด สี่สิบแปดไหมแต่ว่าก็เหมือนกลางๆรู้สึกกลางๆแบบไม่กล้าคาดหวังมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันจะเป็นเงาของชุดเซมสกินาดะขึ้นมาก่อนใช่ไหมคะแล้วหนูก็ลุ้นว่ามันจะมีเงาที่มันมีโบบนหัวไหม <laughs> มันจะมีเงาที่มีไอโบสองโบอันนึงบนหัวอะไรอย่างงี้ไหมโผล่มาไหมแล้วพอแบบเงาออกมาก็คือแล้วเป็นตัวเองอะทุกคนมันก็แบบเออก็กรี๊ดแบบว่าดีใจ คือถ้าหนูไม่รู้มีใครสังเกตไหมตอนที่พี่เชอถามว่ามีใครจะพูดอะไรไหมคนที่ติดเซมใช่ไหมหนูก็แบบถือมาอยู่หนูก็ แบบทำท่าเหมือนจะพูดแต่คือตอนนั้นมัน blank อะทุกคนมันแบบเฮ้ยมันเป็นแบบความรู้สึกไหนก็แบบประมวลผลประมวลผลออกมาได้ว่าแบบที่ทุกคนพูดไปเมื่อกี้ก็คือตอนประกาศมันแบบไม่กล้าคาดหวัง แต่ว่าก็ดีใจที่แบบเรียกว่าเหมือนเราก็พิสูจน์ตัวเองได้ในระดับหนึ่งที่แบบได้เลือกมาติดเซมเป็นครั้งที่สองได้ถูกเลือกมาติดเซมเป็นครั้งที่สองใช่ไหมคะทุกคนแล้วก็ยิ่งดีใจไปกว่านั้นคือเป็นเพลงร้องด้วยเฮ้ยแปลว่าเราก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มของ main vocal ของวงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยดีใจ แล้วดีใจที่แบบว่า center เป็นพี่ป๊อปกับพี่เอิญด้วยใช่ไหมคะ เพราะว่าแบบเออพี่ๆเป็นคนที่เราเวลาที่ได้ฟังพี่ป๊อปกับพี่เอิญร้องเพลงเราก็จะรู้สึกว่าแบบชอบเสียงพี่ป๊อปกับพี่เอิญมากเหมือนกัน รวมถึงแบบมีแบบว่าเซมครั้งนี้ก็เป็นเหมือนทุกคนก็คือเคยทำงานด้วยกันมาหมดแล้วทั้งแบบจากพี่ๆใน Original Stage หรือว่าตอนเซม Borderless หรือว่ารุ่นห้าแบบพี่อาลีกับเกียวยาก็ติดด้วยเย้ รุ่นห้าติดตั้งสามคนเนี่ยทุกคน ฟินมาก เกียวย่าคือแบบเหมือนทำสีผมรับแบบเพลงใหม่เลยอะเพราะว่าน้องเพิ่งไปทำสีผมมาใหม่สวยมาก main vocal ต่อไปจะเป็น main rap ด้วย เฮ้ยว่าไม่ได้นะทุกคนคือแบบอย่างเอมมี่อย่างเงี้ยในเพลง Whisper Raw เอมมี่ก็แรปแบบโหดมากจริงๆ คือหนูอยากแรปกับเอมมี่อะ <laughs> คือหนูชอบที่แบบทุกคนได้ติดเพลงหมดเลย ทั้งเพลงหลักแล้วก็เพลงรองใช่ไหมคะแบบแบบทุกคนได้ติดเพลงใหม่อะไรอย่างเงี้ยกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งรู้สึกว่าเออดีที่แบบทุกคนจะได้เฉิดฉายในแต่ละเพลงที่ตัวเองได้อยู่ในเพลงเพลงนั้น จี อี ห้าพร้อมหรือยัง หนูเชื่อว่าทุกคนอ่ะก็น่าจะแบบเดากันใช่ไหมคะว่าวันนี้คือจริงๆเขาอ่ะบอกว่าวันนี้อยากให้ ซี จี เอ็ม กับ บี เอ็น เค อยู่กันให้ครบใช่ไหมคะจะมีรวมตัวคือทุกคนก็ต้องเดากันไปอยู่แล้วว่ามันต้องมีประกาศอะไรสักอย่างเราก็เดากันไปว่ามันจะเป็นประกาศอะไรแล้วซึ่งทุกคนก็เดากันว่ามันน่าจะเป็น จี อี อะไรอย่างเงี้ยแต่หนูก็คิดว่าเฮ้ยมันแบบเร็วมากเลยแต่พอเขาประกาศออกมาอย่างนี้แบบว่าเป็นซิงแยกของ บี เอ็น เค กับ ซี จี เอ็ม ใช่ไหมคะแบบไม่เหมือนปกติที่จะมารวมกันเป็นซิงเกิลของ บี เอ็น เค ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบสนุกดีแล้วก็ฝั่ง ซี จี เอ็ม แต่ละเพลงก็แบบทุกคนก็ได้ทำเพลงของตัวเองด้วยอะไรเงี้ยแบบทุกคนได้ทำเพลงใหม่หมดเลยก็เลยรู้สึกว่าแบบฟินมากจะเลือกเพลงอะไรหนูยังไม่ได้เลือกเลยหนูแบบว่าคือตอนแรกตอนนะตอนนั้นหนูคิดไม่ออกแต่ว่าพอเดินออกมาใช่ไหมแล้วก็เริ่มคุยเรื่องเพลงกับเพื่อนแล้วคือหนูก็มีเพลงที่แบบขึ้นมาแต่คือหนูก็ยังไม่รู้นะคะว่าจะเลือกไหมมีแบบ Colorcon Wink กับ Doushitemo Kimi ga Suki da ที่ฮิโตมิเป็น center ค่ะ หนูจะเลือกเพลงที่คือหนูก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าหนูจะเลือกเพลงไหนแต่ว่าหนูจะเลือกเพลงที่พี่ซากุระหรือไม่ก็ฮิโตมิหรือไม่ก็นาโกะเป็น center เพราะว่าหนูเป็น visual <laughs> แต่ว่าก็เดี๋ยวจะไปนั่งไล่ฟังเพลงแบบช่ำๆอ่ะทุกคนจะไปฟังเพลงแบบโอ้ สนใจ Nowhere Man ไหมหนูก็ชอบ Nowhere Man เหมือนกันทุกคนเพราะว่าพี่สาเป็น center <laughs> มันเท่ดีอะทุกคนหนูชอบเพลงเท่ๆนะจริงๆแล้วแต่ว่าเดี๋ยวหนูจะไปนั่งไล่ดูนะคะนั่งไล่ดูหลายๆเพลงแต่ว่าคือเร็วมากคือคือประกาศเอ้ยคือสมัครได้ตั้งแต่พรุ่งนี้แล้วทุกคน จี อี เขียนเลขอะไรในใบสมัครดีครับถ้าแบบว่าในใจใช่ไหมคะที่แบบขึ้นมาเลขแรกน่าจะเป็นสิบสามครับแต่ว่าคิดดูอีกที <laughs> แต่ว่าชอบโปสเตอร์อะแบบโปสเตอร์อลังการมากอันนี้มันเป็นดอกกล้วยไม้ใช่ไหมแล้วก็ของ ซี จี เอ็ม เป็นใบไม้หรือเปล่าแต่ว่าโปสเตอร์สวยมากเลยอะทุกคนทุกคนช่วยหนูคิดโปสเตอร์ได้นะโปสเตอร์ จี อี อะ <laughs> แบบว่าพอมาแบบพอเข้ามาข้างหลังแล้วใช่ไหมคะเขาแจกใบลงสมัครเลยทุกคน <laughs> แจกใบสมัคร จี อี เลยทันทีที่แบบว่าเข้ามาข้างหลังข้างหลังบุอะแบบรวดเร็วมากบอกว่าเอาไปก่อนแจกแจกให้ทุกคนไปก่อนอะไรเงี้ย <laughs> อยากเห็นสายติดขามีเซเว่นค่ะอุ้ยคือหนูรู้สึกว่าคือหนูไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบหนูมีโอกาสจะไปถึงตรงนั้นไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าหนูก็คิดว่าสำหรับอันดับที่อยากติดเราหนูก็ยังไม่ได้แบบคิดเป็นแบบว่าจะตำแหน่งไหนอันดับไหนขนาดนั้นนะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวไปนั่งนอนคิดนั่งคิดตีลังกาคิดก่อนนะคะกัปตันวงมิ้นเป็น center ครั้งที่สองแล้วนี่พี่ลูกเกดใช่ไหมอุ้ยพี่ลูกเกดเก่งมากเฮ้ยเพลงนี้หนูไปหนูก็เพิ่งเปิดดูเหมือนกันว่าคือเพลงที่นาโกเป็น center แบบน่ารักมากเลยแล้วก็เฮ้ยหนูยังไม่ได้ฟังเพลงที่พี่มาติดอะเพลงที่เขาบอกว่าเป็น boy love อะ เฮ้ยอยากฟังอะอยากฟังอะทุกคน คือหนูอะแบบว่าตอนเขาประกาศชื่อเพลงเราใช่ไหมคะ หนูก็แบบนั่งอยู่ข้างๆพี่มาใช่ไหม ตอนนั้นหนูก็แบบจับตุกแบบจับตัวพี่มา พี่มาพี่ต้องติดพี่ต้องติดอะไร feel เนี้ยก็เฮ้ยทำไมเมื่อไหร่จะถึงพี่มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพอมาติดเพลงนี้คือเจ๋งกว่าเจ๋งอะเป็นเพลงคู่ด้วยคู่กับพี่ปิงอะ <laughs> พี่หลิงก็ติดเพลงหลัก ซี จี เอ็ม อืมใช่คือพี่หลิงอะดีใจกับพี่หลิงมากเพราะว่าคือก็เคยแบบคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับแบบเรื่องในวงแหละอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบเออพี่หลิงก็เป็นคนที่แบบให้ความสำคัญกับ performance มากเหมือนกัน แล้วก็ตั้งใจมากๆ ก็เลยดีใจมากกับที่พี่หลิงติดเซมหลักด้วย ซันโคคุโนะนะซันคาคุนะอามิ ว้าย มีแบบร่มด้วยอ่ะเฮ้ยถ้าแบบเป็นร่มของภาคเหนือ ก็น่าจะสวยเนาะดูเป็นเพลงที่ใช้ feeling เยอะอะทุกคน ทุกคนคือจริงๆอะช่วงที่ผ่านมาใช่ไหมหนูรู้สึกว่าหนูค่อนข้างแบบนิ่งๆ อาจจะเพราะว่าไม่ได้ออกงานเยอะด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็ซุ่มซ้อม Original Stage อะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยได้ออกงานใช่ไหมแบบแบ่งอันนี้กับเซมอะไรเงี้ยแต่ว่าหนูก็รู้สึกว่าเออก็ดีที่มันเป็นช่วงที่หนูสอบ final ด้วยแหละ ก็เลยแบบไม่ไม่ชนกันกับการสอบกับแบบไม่ได้มีงานเยอะให้ออกแบบมีแค่ตารางซ้อมใช่ไหมแต่ว่าพอแบบทุกอย่างมันนิ่งๆอ่ะหนูก็เกิดความรู้สึกแปลกประหลาด <laughs> เกิดความรู้สึกที่แบบไม่เคยรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมันแบบหนูก็กำลังหาแรง boost ให้ตัวเองกลับมาแบบมี energy หรือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราคือเหมือนช่วงที่แบบมันเหนื่อยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเราซ้อมในห้องซ้อมอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออหนูแบบไม่ค่อย energy เท่าเดิมอะไรเงี้ยหนูเป็น overthinking อะทุกคนว่าแบบเออหนูเปลี่ยนไปหรือเปล่าคือหนูกำลังไฟน้อยลงหรือเปล่าหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าพอแบบเริ่มปิดเทอมใช่ไหมแล้วหนูก็ได้แบบว่าพักผ่อนเยอะขึ้นอะไรอย่างงี้หนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วหนูไม่ได้หมดไฟเลยนะหนูแค่แบบแค่ต้องการเวลาให้ตัวเองมากขึ้นแบบเหมือนช่วงที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีเวลาให้ตัวเองเท่าไหร่ทุกคน คือแม้แต่แบบแต่งหน้าไปมอหนูก็แบบยังไม่ค่อยแต่งเพราะว่าหนูขี้เกียจแบบเหมือนพอมันเหนื่อยจนแบบขี้เกียจแต่งใช่ไหมแล้วหนูก็รู้สึกแบบเหมือนตัวเองไม่สวยแบบรู้สึกแบบ self-esteem ต่ำลง <laughs> แล้วแบบก็ไปสภาพแบบแอบมอมๆอะไรอย่างงี้นึงใช่ไหมแบบหนูตั้งเป้าหมายปีหน้าหนูจะไปโรงเรียนให้ให้ไปมหาลัยให้เหมือนเป็นไอดอลมากขึ้น ก็จะ boost ตัวเองกลับมานะคะทุกคน
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.